มื้อเย็นเบาๆที่ตึกใบหยกชั้น เจ็ดสิบเก้า ห้องอาหารจีนนะไฮไลท์ที่นี่ก็จะเป็นหูฉลามน้ำแดงนะครับ ก็ อันนี้เป่าฮื้อน้ำแดงนะฮะอันนี้เคาหยกนะอันนี้จะเป็น หมูหันอ่านะอันนี้ปอเปี๊ยะสด
หมูหัน
อันนี้ก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งนะอันนี้แล้วก็ขาดไม่ได้ก็อาหารทะเลนะฮะ อ่าแล้วก็อาหารญี่ปุ่นยังมีอีกมากมายนะซึ่งโต๊ะมันเต็มตักมาไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ
ซูชิ
ที่นี่คือตึกใบหยกนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องกดลิฟต์ขึ้นไปชั้น สิบเก้า นะครับ เพื่อ
เช็คอิน
ไปรับ คูปองนะฮะสำหรับเข้ารับประทานอาหาร ในชั้น เจ็ดสิบเก้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าตึกใบหยกนะครับ เข้าไปดูนะ เข้ามาปุ๊บเราก็เดินตรงเข้าไปที่ลิฟต์นะจะมีเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยคอยบอกเราถ้าเราไม่รู้ว่าจะไปชั้นไหนเขาก็จะบอกเรานะครับ
ชั้นสิบเก้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่แล้ว ว้าวว้าวว้าว
เราก็ไปที่ชั้น สิบเก้า นะครับ ลิฟต์มาถึงชั้น สิบเก้า นะครับ ไปครับก็ไปดูนะฮะ นี่ฮะตรงนี้จะเป็นจุดออกจากลิฟต์มาเลี้ยวซ้ายน่าจะเป็นจุด
ใช่
จำหน่ายบัตรนะฮะ นี่ฮะจำหน่ายบัตรบัตรก็อยู่ตรงนี้นะฮะ
มี booking มาแล้ว
ได้ค่ะ อินวอยหนึ่งแปดเก้าหนึ่งสองท่านค่ะ
ครับเรามาถึงเราก็จะแจ้งแจ้งเลขอินวอยหรือว่าแจ้งชื่อหรือเบอร์โทรเราก็ได้นะครับที่จองไว้นะฮะ
ชั้นเจ็ดสิบเก้า ชั้นเจ็ดสิบเก้าจะเริ่มหกโมงเย็นนะคะ ตอนนี้ขึ้นไปชมวิวที่ชั้นเจ็ดสิบเจ็ด
นี่เขาให้คูปองมา
กับแปดสิบสี่รอก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ตรงสุดเลยขวามือได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ได้
นี่ฮะหลังจากเราได้คูปองมาแล้วก็
ถ้าบอก booking
เราก็ต้องรอ
เขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
อ่าเราก็ต้องรอเวลาก่อน
เออให้นะให้ไปชมวิวที่ชั้นเจ็ดสิบเจ็ดกับแปดสิบสี่ได้ก่อนเลย
อ๋อครับออกมาที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ดละเป็นชั้นจุดชมวิวเพราะเรามาก่อนเวลานะท่านที่จะมากินบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยก
อืม
มาก่อนเวลาเนี่ยจะได้เปรียบจะมาถ่ายรูปที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด
มีว่ะ
ก่อนนะ
เจ็ดสิบเจ็ด
ไปดูนะ เห็นนะ ชิงช้าอีกไหม หรือไม่เอาแล้ว
มาขึ้นเลยไหม
ก็รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกเหล็กนะ
วันนี้มันแบบ
อันนี้เป็นมุมมองจากชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ลงไปนะครับ เป็นวิวเมืองนะฮะดูความเจริญของกรุงเทพมหานครนะฮะ
นี่วิวตอนกลางวัน
หลังจากที่เรา มาเที่ยวชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหมจุดชมวิวถ่ายรูปเรียบร้อย อันนี้ก็ถึงเวลาแล้วเราก็ต้องมาที่ลิฟต์นะเพื่อจะขึ้นไปชั้น เจ็ดสิบเก้า อีกทีนะครับ มันขาด มันขาด ใส่กระเป๋าดึงมามันขาด
ตกใจหมดเลย
อันนี้เราพนักงานก็ก็จะพา
วันนี้ช่วงนี้เขาเลี้ยงเกษียณกัน
อ๋อ เรายังพามาที่ห้องนี้เป็นห้องอาหารจีนสวัสดีครับ
โห
นี่เป็นห้องอาหารจีนนะ
ใช่
อ่าขอบคุณครับ เราก็เข้ามาปุ๊บพนักงานเขาก็จะบริการเรา ดีเลยครับพามายังจุดที่เรานั่งครับผม
อ๋อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณเราจะมาดูลายอาหารบุฟเฟ่ที่ใบหยกนะชั้นเจ็ดสิบเก้านะเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไม่ว่ามีอะไรกัน นี่เขาบอกว่ามีทำสดๆเลย ปูอัด ปลาหมึกแซลมอนทูน่าซาบะดองปลาซูซูกินี่ไง อืม
เป่าฮื้อน้ำแดงสองสองที่เลย ครับผมนี่เป็นโซนก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ
ใช่สั่งได้มีพนักงานทำให้ใช่
ใช่ไหมขนมผักกาดดองนะ
อืม
ขนมปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะเนื้อสดเป็ดปักกิ่งอืม้
ครับ โอ ปอเปี๊ยะนะ
นี่บอกว่าหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
อืมครับเป็นปักเป็ด
ปากเป็ด ต้มซอสฮ่องกงบนได้กินฮ่องกงหมดเลย
อืม เป็นหมูหันนะ
ใช่ หมูกรอบ
หมูหันกับเป็ดปักกิ่งนะ
โอ้โห ตัวใหญ่ๆเท่านั้นเลย
อ่านี่นะ
นี่เมนู อืม
อันนี้หมูหันฮ่องกง
ว่า ไม่ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ซี่โครงหมูบาร์บีคิว ครับเป็ด
นี่เป็ดปักกิ่งอืม
เป็ดปัก ครับ หมูแดง
หมูแดง
ครับ
อันนี้โซนอะไรอันนี้อะไรจ๊ะ อ๋อ
อ๋อแป้ง
แป้งมันทำโอ้โหทำสดๆเลย
ครับผมขอบคุณครับ อ่าตรงนี้ก็ทำสดๆเลยนะ
ข้าวอบหมูตุ๋น สไตล์ฮ่องกงอืม
อืม
บะหมี่ อบ ขาห่าน ข้าวหมูตุ๋นกะเพราหมูตุ๋น ข้าวหน้าหมูตุ๋น ข้าวหน้าเนื้อตุ๋นเฮ้ยอันนี้ดิ อืมเขาบอกว่าข้าวยำแซลมอน
อันนี้
โซนก๋วยเตี๋ยว
ครับ อ่า นู่นนู่น
อืม
อ่าชาบู
ชาบูน้ำตกเนื้อวากิว
อ่า ครับ
อืมทำสดๆเลย
อ่าครับผมอ่า อันนี้ก็โซนติ่มซำเลยนะ
ติ่มซำ เมนูติ่มซำ
ครับอ่าเมนูต่างๆอยู่ตรงไหนเนี่ยครับโอ้ครับขอบคุณครับอ่าปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะทอดสด เกี๊ยวกุ้งทอดโอ้ยเมนูแบบ
นี่เอาของทอดกันมาเลย
เยอะมากอืม นี่
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คืออาหารทะเลนะก็ยังมีอยู่นะ
ใช่
อ่าก็เดี๋ยวเราก็สั่งให้ทางเชฟเขา
ปลาหมึกว้าวว้าวว้าวเลยอ่ะ
ปรุงให้เลยนะ
เออ น้ำจิ้มสูตรเด็ดอืม
อ่าน้ำจิ้มสูตรเด็ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับผม หอยนางรม
หอยนางรมทรงเครื่องด้วย
ครับหอยนางรมโอ้โหมีทั้ง
อืม
ย่างให้ด้วยนะสดๆกันไปเลยนะ
ใช่
เห็นไหมอันนี้ก็น้ำจิ้มครับ อืม
อันนี้นะเป็นเมนูสุกี้อ่ะ
นะ
ซีฟู้ดฮองเฮา
อืมโหนี่น่ากินมากเลย
อืม ซีฟู้ดฮองเฮา
ซีฟู้ดของเราเขาจัดเป็นเซตให้นะ
ใช่
มีปูมีกุ้งมีหอยนะอืมมี option ด้วย
เมนูน้องต้องชิม option ของมันน่ะ
อืมจิ้มซี
ดูน้ำจิ้มโซนสลัด
อ่านี่เป็นสลัดนะ
สลัดบาร์ สลัดมันฝรั่ง
อืม
เขาจัด gift set ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อือหือ นี่นี่สลัดกุ้ง น่ารักมากเลยอ่ะ
อืมก็
เมนูน่ากินมากอันนี้น้ำสลัดอ่ะ
อ๋อนี่ก็เป็น อ่าขนมหวานนะ
ข้างล่าง อันนี้เมนู โซนขนมไทย
อืม
โซนขนมไทย จัด gift set น่ารักน่ารักขนาดนั้นน่ะขนมไทย ฟินมาก เมนูไอศครีม
ครับมาไอศกรีมตบท้ายกันไปเลยนะ
ใช่ อืม
นี่คน
ผลไม้ตามฤดูกาลแต่ว่าเยอะมากเลยนะ
ครับผม
ตามฤดูกาลดูดิ
เยอะมากเลยหลายอย่างเลยฮะ โอ้ผลไม้เขาหลากหลายเลยนะ
ไม่สวยนะ อันนี้เขารู้อ่ะ
ลูกบอลลาวา
ใช่
ไส้ไข่เค็ม
ใช่ แต่
โอ้นี่ข้าวเหนียวมะม่วงโอ้น่ากินเลยครับ
อุ้ย น้ำเหนียวมะม่วง
นี่ข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะ
บัวลอยน้ำขิง
อืม
เขาว่า สี่สีร้อน เฮ้ย เฮียต้องดูดิ
ดูดู
สี่สีร้อนคืออะไร ว้าว
โอ้
อันนี้ โอนี่แปะก๊วย
อย่าชี้อย่าชี้ อ่า
นี่
นี่อืม ครับโอ้นี่ก็น่ากินนะ
แล้วเมนูของหวาน
อืม ครับอืม
อันนี้เป็นเมนูพุดดิ้ง
อืมครับ มีหลากหลายเลย ขอบคุณครับ
สดๆเลย
ปลาหมึกนะ ซึ่งปูม้าก็จะอย่างนี้เลยฮะหั่นมาให้อย่างนี้เลยนะ
สั่งได้ใช่
นี่ โอ้ฝีมือเชฟ
อืม
ทำหั่นมาดูน่ากินมากเลยนะ
ออก
โอ้มือเชฟสุดยอดเลยนะ
นี่ น้ำจิ้มอ่ะ
อันนี้ก็เป็นอาหารที่เราตักมาเซตแรกเลยนะครับ ก็มาลองเมนูหูฉลามกันก่อนเลยนะฮะ กำลังร้อนๆเลยเดี๋ยวมันเย็นนะต้องรีบก่อน น้ำซุปเข้มข้นมากเลยครับ หอมมากเลย ใช้ได้เลยฮะ อร่อยมากครับโอ้โหนี่หูฉลามนี่เป็นชิ้นๆเลยนะเดี๋ยวมาลอง หอยเป๋าฮื้อน้ำแดงกันดูบ้างนะ รสชาติจะเป็นยังไง อร่อยมากครับ อันนี้มาลองหมูหันกันบ้างนะซึ่งหมูหันใบหยกนี่ก็ชื่อเสียงไม่เคยตก มีความกรอบ มีไชเท้าดองด้วย อร่อยมากเลยครับหมูหันที่นี่ น้ำจิ้มเขาเด็ดมากต้องยอมรับ นี่มาลองหมูเคาหยกกันบ้างนะครับ โอ้สามชั้นแตกมันกันไปเลย ลองชิมก่อนนะ หอมเครื่องตุ๋นยาจีน ที่นี่ก็เสิร์ฟน้ำมะนาวด้วยนะครับแก้เลี่ยนดีมากนะครับ ช่วยได้เยอะน้ำมะนาว ทำไมเราเรียกว่ากุ้งยิ้มเนี่ยคือกุ้งแม่น้ำนะมาลองชิมดูนะ เดี๋ยวมาลองชิมสเต็กซี่โครงแกะดูนะ เป็นไงเนี่ย โอ้ใช้ได้นะ ไม่เหนียวกำลังดี ผมว่าที่นี่ได้เรื่องซอสซอสสเต็กเขาอร่อย เดี๋ยวมาลองเป็ดปักกิ่งหนังกรอบบ้างนะ อันนี้ก็เขา ห่อแป้งมานะ อร่อยมากนะ เข้ากัน กินกับแป้งเข้ากันน้ำจิ้มหวานมากกัดปุ๊บ บอกถึงความหวานเลย นี่ผมลองมาชิมแบบ แบบไม่ใส่แป้งดูบ้างนะ เอาแค่นี้เลยนะ หนังมันกรอบมากนะ ก็ อร่อยคนละแบบนะใส่แป้งกับไม่ใส่แป้ง มาลองหมึกทากกกันบ้างนะ ปีปลาเลย สดน้ำหมึก เนื้อแน่นเลย นี่เรามาลองอาหารทะเลบ้างนะ ตัวใหญ่ๆดูปูมั่ง ครับมาห้องอาหารจีนขาดไม่ได้คือติ่มซำ เราต้องมีนะ เดี๋ยวนี้มันร้อนๆเลย จะไปไหวไหมเนี่ย โอ้โห ร้อนๆเลยออกจากหม้อนึ่งมาเลยฮะ ลองมาดูกันก่อนนะ โอ้โหง่ายนะ
อร่อยไหม
อร่อยมากครับติ่มซำที่นี่ ลาบแซลมอนโอ้โหเป็นไงไม่เคยกินเลย รสชาติเป็นไงวะเนี่ย
สลัดผลไม้ทะเลทอด
ไก่แช่เหล้า โอ้ย
อ้าว
อ่าแปะก๊วยแตงโมปั่นนะฮะ
เนี่ยมันเหมือนขนมไข่หงส์เราเลย
นี่อะไรฮะรังนกเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อเขามาครบเซต
อืม
มิกมิกกันมา
อ๋อพี่เขาบอกว่าจะเอาเป็นทำเป็นน้ำขิงก็ได้จะเอาน้ำขิงก็ได้
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
ธัญพืชสี่ชนิด
อืม
อืม
เตยค่ะก็จะมีเต้าหวยน้ำขิงบัวลอยน้ำขิงค่ะ
เขาบอกว่าเหมือน เครปญี่ปุ่นอ่ะ อืม ผสมไอกินกับไอศครีมวานิลา อืม มันจะเป็นร้อนๆเย็นๆอร่อย
หนึ่งในบริการของตึกใบหยกชั้น เจ็ดสิบเก้า ห้องอาหารจีนนะครับ เอออย่างนี้เห็นด้วย ตอนนี้เราก็กดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น แปดสิบสามแล้วนะฮะ
มันมี welcome drink ตอนนั้นเราเข้าไปมันมี
เออ
welcome drink
อ่า อันนี้ไม่มี
แต่ทีนี้ทำไมเอาไม่ได้
ชั้นนี้ไม่มีฮะ แล้วเราก็จะเดินไปที่เดินขึ้นไปอีกชั้นนะฮะเพื่อไปจุดชมวิวชั้น แปดสิบสี่ นะฮะ อ้าว ขึ้นทางไหนเนี่ย
นี่
อ๋อ
เข้าตรงนี้
ไม่ใช่เหรอ เออใช่ใช่ใช่ ใช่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  โอเค ก็เดินมาที่นี่นะ ป้ายบอกอยู่แล้วว่าชั้น แปดสิบสี่ นะ
อืม
ก็เดินมาทางนี้ โอ้โห
นี่ไง
มันจะลึกลับนิดนึง
อุ้ยคนกำลังเยอะ
นี่นะฮะ เราฟอร์โอ้ ไฟอัตโนมัติด้วยนะ ลึกลับนิดนึง แต่ว่ารับประกันว่าถึงแน่นอนฮะ ชั้น แปดสิบสี่ มาชมวิวเมืองกัน ถึงแล้วนะครับ ชั้น แปดสิบสี่ นะฮะ ปุ๊บ
เต้ง
ภาพจากชั้น แปดสิบสี่ ตึกใบหยกนะ ให้มาดูแสงสีนะครับ ของวิวเมืองนะฮะ ยามค่ำคืน ขอบคุณที่ติดตามชมช่องพ่อบ้านอยากสบาย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ